สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมเจอยูทูบเบอร์เกม LINE Rangers ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ ก็เลยลองตีดูนะอ่าสาเหตุที่ตีไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องการที่จะทำคลิปนะครับ เนื่องจากว่ายูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสายฟรีนะครับสุดเทพเลยนะของเกม LINE Rangers นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอ่าที่อยากจะเล่นแบบสายฟรีนะครับ สายฟรีเล่นยังไงให้เทพนะครับ มันทำได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าจะเทพแบบจัดๆหน่อยนะครับ ต้องเล่นมานานนิดนึง คือเกมนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าสายฟรีอยู่รอดได้นะครับ ถ้าเกิดรู้หลักการเล่นนะครับ แล้วก็ต้องมีดวงด้วยนะสำคัญสุดๆเลยนะครับ ต้องมีดวงนะครับ นอกจากการขยันอดทนเก็บนู่นเก็บนั่นเก็บนี่นะ ถ้าสุดท้ายเปิดไม่ได้เนี่ยมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ สายฟรีเล่นแบบเทพจัดๆต้องใช้เวลานานมากอ่าส่วนใหญ่ต้องเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆครับ แต่ถ้าเกิดจะเทพให้ไวเนี่ยมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ประมาณสักลีกเพชรอ่าเริ่มเล่นกันสัก สาม เดือนนะ เดือนที่ หนึ่ง สมมติต้องเป็นการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะ มันจะไวกว่านะครับ สร้างในเดือนที่ หนึ่ง รอบ collabo Ranger ถ้ารอบนั้น collabo มันเจ๋งมาก แล้วเราเปิดได้ตัวเก่งอ่าแล้วเปิดเกียร์ได้ด้วย อันนี้มันจะโตไวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเกมจากกบเยอะนะครับ ปั้น max เนี่ยไวมากนะครับ ดู ไอ ดี เจ็ด ผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะ เดือนที่ สาม มาเป็นรอบ collabo อีกรอบหนึ่ง ถ้ายังมีตัวเก่งอีกแล้วเปิดได้อีก อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันสามารถอยู่ลีกเพชรได้แบบรวดเร็วได้อยู่เหมือนกันนะอ่าหรืออาจจะเป็นสายแพ็คก็ได้นะครับ สายแพ็คเนี่ยเปิดเกียร์ค่อนข้างจะคุ้มนะอ่าถ้าเกิดเปิดได้เกียร์เจ๋งๆเนี่ยสุดยอดเลย คือถ้าเกิดได้เป็นเซตเกียร์กบเรียวนาดเนี่ยสมมุติเป็นเกียร์อาวุธกับเกียร์ป้องกันผมว่ามันก็ดีอยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นแพ็กเกจ Ranger เนี่ยอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่มีตัวจริงๆอ่าอันนี้ก็ไปลุ้นแพ็กเกจ Ranger ก็ได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะครับ ก็จะถามว่าพี่มาเล่นตอนนี้ทันไหมเล่นยังไงสายฟรีเล่นยังไงให้เก่งนะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนที่ถามว่ามาเล่นตอนนี้ทันไหมเนี่ย คือเกมเนี้ยมันพัฒนาไปยาวๆนะ คือผมก็จะแบบว่ามีการพูดคุยอยู่กับ จี เอ็ม ไทยอยู่นะครับว่าเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะ ก็เขาอัปเดตกันยาวๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเล่นตอนไหนก็ทันขอแค่จริงจัง เอาแค่นี้พอ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเล่นแบบวนลูปนะครับ ก็คืออ่ะเห็น collabo ดังกลับมาเล่นนะครับ ตัวเกมจากโตกาชาเพียบเลยนะครับ ก็ไปเปิด เปิดปุ๊บก็ละเกลือ เกลือก็เบื่อ เบื่อก็เลิกเล่นนะครับ แล้วก็วนลูปอยู่เงี้ย อ่า เห็น collabo ดังก็กลับมาเล่นครับ เอาตัวกาชาฟรีที่แจกมาเปิดแล้วก็เกลือนะครับ อันนี้คือบอกเลยนะครับว่ามันจะเหนื่อยนิดนึง ถ้าเกิดเปิดได้เนี่ย อันนี้ผมอยากให้เปิดกันได้นะสำหรับคนที่กลับมาเล่นนะ จะได้แบบมีกำลังใจในการเล่นต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ อ่าสำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเจอกับ ยูทูบเบอร์ท่านนี้ โอ้โห กลับมาตีผมด้วย นายศิลปะนั่นเองนะครับ อ่า คือพอดีนะครับ คืนเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนดูบอลยูโรนัดชิงนะครับซึ่งบอลยังไม่มานะผมก็เลยทำคลิปนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับคือนายศิลปะเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะครับทำเกม Line Rangers เป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นสายฟรีที่เทพมากๆอ่าดูเอาแล้วกันนะ max ทั้งทีมนะครับโอ้โหอันนี้คือบอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนายศิลปะกับผมนะซึ่งผมเนี่ยเป็นสายฟรีมาห้าปีอ่าทำช่องนะครับอ่าหนึ่งปีถึงจะเริ่มเติมนะครับก็เลยรู้เลยนะครับว่าแบบเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเติมเยอะก็ได้นะคือเติมเยอะเนี่ยบางทีก็ไม่ได้นะครับซึ่งผมเนี่ยทำไมถึงต้องเติมอ่าเพราะว่า จุดเริ่มต้นที่เติมเนี่ยเพราะว่าอยากได้ Ranger อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเติมเปิดเพื่อที่จะหา Ranger มารีวิวนะครับเนื่องจากว่ามันมีพวกการันตีใช่ไหมหลักๆผมจะเปิด Ranger นะครับผมจะไม่ค่อยได้เปิดเกียร์ดูเกียร์ในศิลปะนะอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปก็ไปดูนะครับว่าผลการเล่นเนี่ยอ่าผมตีเขากับเขามาตีคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เราจะเอาแต่เกียร์เจ็ดดาวนะเอาเกียร์เจ็ดดาวที่น่าจะต้องเปิดกาชานะครับ อ่าตัวของเอเรนสองชิ้นนะครับโอ้โห อ่ารีไวสามชิ้นนะครับ เบลนะครับอีกสองชิ้นเป็นห้านะครับ อันนี้หกนะครับเพราะว่ารองเท้าเดียวนาแจกฟรีนะครับอีกหนึ่งทีม โอ้โหเจ็ดแปดเก้าโอ้โหเก้าแล้วว่า อันนี้สิบช่องกลางนะครับเพราะว่าช่องแรกนี่เวลตำนานนะสิบแล้วนะ สิบเอ็ด สิบสองโอ้โห และนี่สิบสามสุดยอดนะครับลองมาดูของผมดีกว่าเออซึ่งผมเนี่ยเป็นสายเติมนะแต่ก็รู้กันนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เติมเยอะมากครับ บางเดือนก็จะเติมอยู่ประมาณพันกว่านะสูงสุดที่ผมเติมหลังๆนะก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน อ่ะบางทีก็มีหลุดไป สี่พัน บ้างอยู่เหมือนกันนะซึ่งส่วนใหญ่จะเปิดแต่ Ranger นะครับเติมมาเนี่ยเปิด Ranger เป็นหลักนะครับเอาเกียร์นะครับเจ็ดดาวนะเอาแบบว่า รวมแพ็คไปด้วยเลยเออเพราะว่ามันจะมีอ่าเกียร์เจ็ดดาวบางชิ้นเนี่ยที่ผมได้จากแพ็กเกจนะครับผมจะไม่นับเกียร์ที่มาจากวิ่งนะเอาจากเปิดนะครับก็จะมีปืนฉีดน้ำอ่าหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับอันนี้มาจากวิ่งนะไม่นับนะครับอันนี้สี่นะครับอาวุธมีสี่ชิ้นนะครับ อ่าป้องกันห้าชิ้นอันนี้จากแพ็กเกจด้วยนะเออห้าชิ้นนะครับ อันนี้ได้มาหกนะครับ อันนี้จากแพ็กเกจด้วยเจ็ดนะครับอันนี้แปดนะครับเก้านะครับสิบนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับสิบสี่ดูดิผมมีเกียร์มากกว่านายศิลปะเนี่ยเกียร์เจ็ดดาวมากกว่าแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะแถมผมเนี่ยได้มาจากแพ็กเกจเกียร์เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะคือแบบว่าค่อนข้างจะเกลือมากนะครับสำหรับการเปิดเกียร์ของผมนะคือหลักๆของผมเนี่ยจะเปิด Ranger คืออย่างที่บอกแหละช่องผมจะเป็นสายรีวิวนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูในศิลปะก่อนแล้วเดี๋ยวให้มาดูของผมกันนะครับว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีมาห้าปีอ่าผมก็จะมี step ของผมนะซึ่งนายศิลปะเนี่ยเท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยคือเขาจะแบบว่าดองเก่งมากคือเป็นสายดอง ruby เลยนะครับที่แบบว่าถ้ารอบไหนอ่ะเขาอาจจะไม่ชอบนะครับหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่เก่งหรือเปล่าเขาก็ข้ามเลยนะครับคือเก็บ ruby แบบเป็นพันๆ ruby นะอ่าซึ่งแบบว่าคนที่เล่นแนวๆนี้เนี่ยมีอยู่เหมือนกันอ่าเพื่อนผมก็มีอ่าเดี๋ยววันนี้จะดูกันสามคนนะครับสามแนวทางนะก็จะมีนายศิลปะนะครับพี่หมีบราวน์นะครับแล้วก็ตัวผมเองอ่าซึ่งเป็นเคยเป็นสายฟรีมาก่อนอ่าเดี๋ยวไปดูในสมุดสะสมกันนิดนึงนะ เอ่อนายศิลปะเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นที่หลังผมนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นช่วงซีซั่นแรกๆแหละแต่ผมเล่นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับคือ Ranger หนึ่งดาวมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ Ranger หนึ่งดาวเนี่ยบางตัวเนี่ยถูกนำออกไปจากเกมอ่าเปิดในกาชา F ก็ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่าอันนี้ไม่มีนายสถานีครับไม่มีไม่มีตัวซีซั่นหนึ่ง อันนี้คือน่าจะมาเล่น ก็คงน่าจะประมาณสัก ซีซั่นสองเป็นต้นไปอ่ะประมาณนี้ คือ Ranger เซตห้าดาวไม่มีเลยนะ อ่าแสดงว่าเป็นแบบว่าผู้เล่นที่ อ่ามาเล่นที่หลังผมน่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวผมลองไล่ดูนิดนึงนะครับอ่ะก็ อีวานเกเรียนรอบที่สองเหรอ น่าจะอยู่ประมาณสักซีซั่นสามอ่าแต่ก็ถือว่านานนะซึ่งเวลตอนนี้เขาไปไกลมากเออซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยได้อัพเวลเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะอ่ะอย่างเดือนนี้นะครับก็ไม่เปิดนะครับข้ามไปนะ Goblin Slayer นะครับนี่ข้ามไปนะครับรอบชินจังอ่ะก็ข้ามไปนะครับ อ่าเปิดในรอบของ Attack on Titan นะครับ อ่าดันมาจิเปิดนะครับ สลามไม่เปิดนะครับอ่ะคืออันนี้ผมก็จะไม่ไอ้นี่นะไม่ไม่บอกว่าอ่ารอบนี้ทำไมเขาไม่เปิดอะไรผมไม่รู้นะเพราะว่าสาเหตุแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางทีอาจจะไม่ชอบในโคโรโบนั้นๆหรืออาจจะมองว่าไม่เก่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าแนวทางแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างช่องในศิลปะเนี่ยจะดอง ruby เยอะมากนะครับแล้วเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาก็จะไปถล่มเปิดเกียร์นะคือบางรอบก็เปิดถึงการันตีนะครับสังเกตได้เลยว่าเกียร์เนี่ยมักจะเป็นเซตเกียร์ซ้ำๆเพราะว่าเลือกแบบถล่มเปิดนะครับฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่เล่นกันแบบสายฟรีนะครับถ้าจะทำแบบนี้ให้ได้เนี่ยโอ้มันต้องอดทนหนักๆนะผมว่าคนที่ทำแบบนี้มีน้อยมากนะครับที่แบบอดทนจริงๆนะครับแล้วก็เก็บ ruby ไปถล่มเปิดเกียร์นะครับ อันนี้ถือว่าดวงดีเหมือนกันนะส่วนของผมเนี่ยผมจะเป็นสายสายแพ็คนะครับคือดูเวลนะโอ้เวลนี่แบบใกล้จะตันแล้วนะครับคือคนนี้เขาจะเป็นเป็นสายฟรีที่แบบว่าค่อนข้างจะขยันเล่นอัพเวลนะครับในส่วนผมนะผมนี่ค่อนข้างจะขี้เกียจนะครับคือเกียร์นี่แบบสุดมากสุดจริงนะลองดูผมแล้วกันนะเออสายเติมนี่ยังต้องแบบว่าโอ้ต้องแบบว่าซีโรราบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดู อ่าของผมสักนิดนึงอ่าแล้วเดี๋ยวไปดูพี่หมีบาวนะครับคือของผมเนี่ยเป็นสายฟรีมาห้าปีนะครับอ่า ก่อนทำช่องนะคือทำช่องมาหนึ่งปีนะครับถึงจะเริ่มเติมนะครับผมเป็นสายฟรีที่เปิดทุกเดือนตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเปิดทุกเดือนครับเอ่ออยู่ที่ว่าจะมีการแบ่งเปิดนะครับหรืออะไรหรือเปล่าคือสมัยนั้นน่ะเอาตรงๆนะมันจะกึ่งๆมีสูตรในการเปิดคือโอกาสเปิดมันจะได้มากขึ้นคือก็ไม่ถึงขั้นสูตรนะคือถ้าก็สูตรมันต้องเปิดได้ใช่ไหมแต่ผมก็ถือว่าผมเปิดได้นะตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเนี่ย อ่าอย่างตัวนี้ผมก็เปิดได้นะครับ ห้าดาวนะครับเอ็ดเวิร์ดตัวแรกมีตัวนี้ผมเปิดไม่ได้นะครับ อ่าแต่แฟนผมเปิดได้ตัวนี้ผมเปิดไม่ได้นะครับตั้งแต่ตอนที่มันมีอยู่ในกาชานะครับแล้วก็มีเติมเงินนะครับผมก็ไม่ได้เติมนะเนี่ยตัวนี้ก็เปิดได้นะครับช่วงผ่านด่านประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเนี่ยผมเปิดได้อยู่ ตลอดนะครับอ่าโอราบาวไม่ได้นะครับ อ่าเฟยหงห้าดาวเปิดไม่ได้อันนี้เปิดยากนะครับเป็นแบบยุคแรกเลยนะครับแรกสุดเลยนะ พอมาเริ่มมี collabo แบบชัดเจนครับอ่าอย่างตัว Monster Hunter เนี่ยอันนี้มันมีตัวแจกฟรีนะอ่าผมจำได้ว่ามีแจกฟรีนะครับ นี่มารอบของ Evangelion รอบแรกผมเปิดได้เลยนะอ่าซึ่งเพื่อนผมในกลุ่มเนี่ยเขาเติมไปประมาณ ห้าหก พันเขาอยากได้มากนะครับแล้วก็จะได้เนี่ยหมดไปประมาณ เจ็ดแปด พันแต่ผมเป็นสายฟรีเห็นไหมเกมเนี้ยมันจะมีแบบนี้อยู่เหมือนกันนะอ่าซึ่งพอรอบที่สองผมอยากได้อาซึกะมากแต่เราเป็นสายฟรีไงแล้วตอนนั้นเนี่ยเกียร์อีวานเกเลียนเนี่ยออกง่ายมากผมเอารูบี้เนี่ยไปเปิดเกียร์หมดเลยผมได้เกียร์อีวานเกเลียนเยอะมากเลยนะครับอ่าแล้วก็เก็บสะสมต่อนี่เปิดได้ทั้งราโอแล้วก็เคนชิโร่คือสมัยนั้นเนี่ยผมจะเปิดทุกเดือนเลยนะยิ่งเป็น collabo เปิดนะครับอ่ะอย่างโคนั้นเนี่ยผมเปิดได้จอมโจรคิดนี่ อ่าคือมันก็จะแบบว่ามีเทคนิคการเก็บการเปิดผมจะไม่ค่อยเน้นเกียร์เท่าไหร่นะยกเว้นว่าเปิดได้ Ranger ค่อนข้างจะไวนะครับคือสมัยนั้นเนี่ย อ่ามันจะมีอยู่ยุคนึงยังไม่มีตั๋วกาชานะไม่เหมือนสมัยนี้นะเออสมัยนี้ยังถือว่ามีตั๋วกาชาค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ทนายได้มาถือว่าโชคดีนะยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาเริ่มทำช่องเป็นรอบนี้ อ่า Ranger ที่รีวิวตัวแรกของช่องเนี่ยคือตัวแบสนะครับ นี่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นสายฟรีต่อนะนี่เปิดได้พระเอกครับเซนไซย่ากับชุนก็ยังเป็นสายฟรีอยู่เพราะว่าเรามี step ของสายฟรีมาโดยตลอดมาถึงรอบอีวานเกเลียนนะครับที่เป็นแบบว่าอ่ารอบคอสเพย์นะครับเพราะว่ามันมาถึงสามครั้งแล้วไงผมเปิดได้ตัวแซลลี่เลนะครับไม่งั้นเนี่ยผมมีบราวชินจิแล้วนะก็คือไม่มีนะครับเพราะว่ายังเป็นสายฟรีอยู่อินุยาชาก็เปิดไม่ได้อ่าคาโงมิคาโงเมะผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นตัวแจกฟรีนะ อ่าแล้วก็รอบ Street Fighter ก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับได้ทั้งซันกิฟแล้วก็โกคินี่มาถึงรอบที่เติมนะครับมาถึงรอบที่ผมเนี่ยทำให้รู้ได้เลยนะครับว่าถ้าดวงมันไม่ดีเนี่ยเปิดยังไงก็ไม่ได้นะครับผมเติมไปประมาณ สี่พัน นะครับต้องการที่จะได้ Mask Rider Build ไม่มีนะครับ อ่าแต่บางคนเป็นสายฟรีเนี่ยเขาเปิดกันได้นะคือเปิดจากการันตีก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น step ของผมนะที่ผมเนี่ยจะเปิดทุกเดือนนะครับอ่าสมัยก่อนก็เปิดทุกเดือนเพราะว่าผมจะอยู่ในกลุ่มที่ตัวผมเองเนี่ยจะเป็นสายรีวิวทดสอบว่าเฮ้ยตัวนี้ดีไหมอ่าเก่งแค่ไหนถ้าไม่ดีเนี่ยก็จะแนะนำให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยผ่านก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยจะเปิดอ่า Ranger เป็นหลักจนมาถึงทำช่องในหลักก็ยังยึดสไตล์เดิมนะก็ยังมียังมีเกียร์ตามที่เห็นนะครับอ่าลีกที่ผมจบเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็น Master สองอ่ายกเว้นว่าช่วงไหนเนี่ยเปิดได้ Ranger ตัวที่มันเก่งเหนือกว่าชาวบ้านในช่วงนั้นเนี่ยก็จะไปจบ Master หนึ่งอ่ารวมกับอ่าตัวเกมอาจจะแจก อะไรมา ruby ฟรีมาอะไรประมาณนี้นะครับจากอ่าขนลุงฟรีอะไรไม่ ruby ฟรีไม่มีแล้วนะครับขนลุงฟรีเออขนลุงฟรีผมก็จะดันขึ้นตำนานนะครับซึ่งก็ขึ้นได้ประมาณสิบเอ็ดครั้งแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับนี่พี่หมีบาวนะครับคือเล่นมาด้วยกันนะครับซึ่งพี่หมีบาวก็เป็นอ่าพี่หมีบาวเนี่ยจะไม่ใช่สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่ามันมีช่วงนึงเนี่ยอ่าเรามาสร้างกิลด์กันใหม่นะครับก็เลยเหมือนแบบต้องมีการเติมกันบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนั้นผมเป็นสายฟรีนะ อ่าแต่พี่หมีบาวเขาก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะครับเขาจะเลือกเติมในบางรอบที่แบบว่าอ่าเขาอยากจะได้ Ranger จริงๆคนนี้ก็เหมือนกันเขาก็จะเป็นสายอ่าสาย Ranger นะครับเกียร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ไอตัวนี้เขาเปิดไม่ได้นะแต่ผมเปิดได้นะครับนี่ประมาณนี้นี่โอราบาวนะครับอ่าตัวของไฟหงนะครับคือต่างฝ่ายก็น่าจะต้องมีช่วงที่แบบหยุดเล่นไปบ้างนี่ตัวนี้ก็มีอ่าบราวซิเวอร์เลออสครับจาก Monster Hunter นะครับโอ้โหอันนี้เปิดได้ทั้งอ่าตัวจินจินะครับจินจิกับตัวเลโอ้โหนี่เปิดได้หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรจะโหดปานนั้นอ่ะแต่รอบลาโอเขาเปิดไม่ได้เนี่ยอย่างที่บอกว่า สายฟรีเนี่ยบางทีจะเป็นแบบนี้ บางทีเปิดจนหมดแล้วไงไม่เหลือเลยแล้วนะครับโอ้โหเปิดได้โคนันนี่คืออะไรเนี่ยทำไมไม่สลับเป็น hyper เอ้ยไม่สลับเป็น ultra นี่ผมงงอยู่เนี่ย อ่าส่วนบางคนที่บอกว่าทำไมผมไปเห็นคนอื่นมีร่าง hyper แต่ไม่มีอ่าร่างธรรมดาเลยนะครับคือบางคนเนี่ยเขาทำ Ranger หายแล้วก็อาจจะทำเรื่องขอคืนอันนี้มีอยู่เหมือนกันนะอ่าบางคนที่แบบว่าเคยทำเรื่องนะครับ อันนี้ประมาณนี้คือพี่หมีบาวเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับนายศิลปะคือบทเวลาเขาจะดองเนี่ยเขาดอง ruby เป็นพันเลยนะครับแต่นายศิลปะนี่เหมือนเขาจะดองโหดกว่านะอ่าพี่หมีบาวนี่เหมือนจะเป็นรองอยู่นะครับแต่ว่าการอัพเวลเขาก็ขยันเล่นเหมือนกันนะอันนี้ก็เกียร์เจ็ดดาวนะครับ ไม่มีเลยนะครับมีนิดเดียวเองนะเกียร์เจ็ดดาวมีน้อยมากครับดูแล้วเนี่ยมีอ่าอันนี้มีหนึ่งชิ้นนะครับจากตัวของแฟรี่แม่มดนะครับแล้วก็มีจากตัวของ อ่าฮิมาวรินะครับแต่เนี่ยคือเขาโชคดีนะครับอย่างรอบชินจังผมบอกว่าเฮ้ยรอบนี้เก่งนะอ่าเขาก็เปิดได้สองตัวเลยนะครับก็เลยบอกว่าค่อนข้างจะได้ตัวยืนพื้นที่ดีนะครับนี่สายฟรีนะครับมีแสงมืด max สองตัว น่าจะเข้าสู่ตัวที่สามของผมก็เหมือนกันนะกบเนี่ยผมจะได้ฟรีมาทั้งเกือบทั้งหมดเกือบเกือบทั้งหมดนะอ่าอย่างที่บอกครับสายฟรีนะครับถ้าเริ่มสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ยเริ่มจากรอบโคโรโบเรนเจอร์เป็นรอบแรกจะดีที่สุดอ่ามันจะได้เติบโตได้ค่อนข้างจะไวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่กลับมาเล่นเนี่ย คือมันต้องอดทนเยอะอยู่เหมือนกันต้องแบบว่าเอาตั๋วกาชาที่ตัวเกมแจกเยอะคือตั๋วกาชาตัวเกมจะแจกเยอะมากนะพยายามเปิดให้ได้ Ranger ตัวเจ๋งๆนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบสายฟรีนะครับก็คือห้ามวน loop ห้ามแบบเลิกเล่นเลยเราต้องอัพเวลนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่เชิงอัพเวลหรอก มันต้องไปเล่นในส่วนของอ่า stage นะครับ stage พิเศษอะไรประมาณนี้แล้วก็เอา rune เนี่ยมาย่อยแล้วก็ไปลุ้นในกระดานห้องทดลองลับอ่ากบเนี่ยจะมาจากตรงเนี้ยเป็นส่วนใหญ่นะอ่าฉะนั้นเนี่ยคนที่กลับมาเล่นเนี่ยต้องอดทนนิดนึงแล้วก็ต้องพยายามหากบนะครับอ่าเก็บ stage นะครับเล่นกิจกรรมทุกอย่างหากบตุนเอาไว้นะครับพอกบครบนะครับรอให้เปิดได้ตัวเจ๋งๆเนี่ยรับรองได้เลยว่าเราจะเริ่มขยับอ่าเพราะว่าเกียร์เนี่ยบางทีอาจจะแบบเสี่ยงเปิดดูบ้างก็ได้นะคือบางรอบมันถือว่าอัตราการออกมันก็ยังพอจะโอเคนะครับแต่สุดท้ายก็คือความอดทนอ่าถ้าเกิดเราอดทนได้นานเนี่ยก็จะเจ๋งนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่คุณวัดนี่อันนี้เป็นสายเติมนะคุณวัดนี่เล่นประมาณปีหนึ่งเองนะดูนะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยไปตำนานเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วดูนะครับทั้งอ่า Ranger และเกียร์นะครับแล้วก็วิ่งด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นคนที่แบบโอ้โหสู้กับเกมนี้สุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันนิดนึงนะ อ่าซึ่งผมก็เจอนายศิลปะนะครับคือทำคลิปเอาไว้เพราะว่าจะดูบอลนะเออจะได้ไม่ต้องแบบว่าวางแผนคลิปอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวดูผลการแข่งขันนะครับนายศิลปะเนี่ยในเกมตั้งรับนะครับเขาใช้ตัวไอโบบินอ่าซึ่งผมก็มีตัวของมูลธนูไฟนะครับ ก็เลยดีนิดนึงนะ อ่าส่วนตัวแสงมืดนะครับ นายศิลปะนะครับเขาปั้นตัวบราวโยมิแม็กอ่าน่าจะเก็บน่าจะมีกบ hyper ได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชุดอ่าผมคิดว่าน่าจะมีนะกบ hyper น่าจะมีเกินยี่สิบตัวแล้วล่ะอยู่ที่ว่าอ่าจะเลือกปั้นตัวไหนคือน่าจะยังเปิดไม่ได้นะน่าจะรออยู่นะครับนี่ป้อมผมเกือบจะแตกแล้วนะขนาดแบบว่ามีอ่าตัวมูลธนูไฟนะครับเกือบอยู่เหมือนกันนะไม่งั้นนี่ป้อมแตกแล้วนะครับ คือแบบว่าโอ้โหเกียร์เขาแบบแจ่มจริงๆนะคืออย่างที่ผมบอกว่าเกียร์อ่าชุดอนุบาลฟุตบะนะครับในรอบของชินจังเนี่ยอ่ะอย่างรอบชินจังเหมือนเขาจะไปเปิด เปิดเกียร์นะเลยไม่ได้เปิด Ranger นะครับอ่าพอมาใส่กับตัว นี้นะครับอ่ามันก็เลยเจ๋งเลยนะโอ้โห คือแบบน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับปล่อยตัวไวนะครับอ่าแล้วก็เกียร์เนี่ยหลบหลีกอ่าตาม step เลยครับตัวบินต้องเน้นหลบหลีกนะครับแล้วก็นี่ใส่ซัดเลยครับโจมตีกายปล่อยตัวไวนะครับอันนี้ก็ปล่อยตัวไวนะซึ่งตัวอื่นเนี่ยพอเขามีเกียร์ดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นเกียร์รถแร่นะครับ อ่าเนี่ยนายศิลปะใช้ตัวชนนะครับเป็นตัวของเอเรนนะครับเอเรนนี่เกมเล่นเองนี่โหดมากแล้วก็โคนี่นักเรียนอย่างที่บอกแหละ Ranger ที่ดีที่สุดคือ Ranger ที่เปิดได้และเราก็ต้องเล่นไปในทิศทางนั้นนะเออดังนั้นเนี่ย ก็จะแบบว่า ปั้นทีมตามที่ชอบนะครับนี่ดูครับแสงมืด max แค่หนึ่งตัวแสดงว่านายศิลปะเนี่ยน่าจะเก็บดองกบม่วงอยู่นะอาจจะมีอาจจะมีเกือบเกือบสี่สิบตัวแล้วผมคิดว่างั้นนะครับอ่ะนายศิลปะมาตีผมกลับนะครับก็แน่นอนแหละผมก็แพ้เละเทะอยู่แล้วครับ เพราะว่าทีมผมมันก็ไม่ได้โหดเลยมากมายนะ เออเราก็พยายามหา Ranger นะเดี๋ยวดูทางป่วนผมนิดนึงนะคือผมใช้ทางป่วนเนี่ยสามตัวเลยนะครับทั้งทนายดูนะครับกระโหลกม่วงนะครับจากตัวของเอ็ดเวิร์ดนะครับ อ่าทนายก็ stun แล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับ คือด้วยความที่ว่าผมเปิดได้ Ranger ตัวที่ค่อนข้างจะดีกว่าอ่ะอย่างนายศิลปะเนี่ยก็จะเอ่อเหมือนก็จะเน้นเกียร์มากกว่านะ Ranger ก็จะมีการข้ามไปบ้างอ่ะบางรอบเขาก็ไม่ได้เปิดนะครับฉะนั้นเนี่ย แต่เนี่ยคือเขาได้เอเรนก็ถือว่าดีเลยนะครับในเกมเล่นเองนะครับอ่าในยุคนึงนะครับตัวของ อ่าไทกะก็จะโหดมากอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับก็กราบขออภัยด้วยนะโดยปกติผมก็จะอ่าไม่ค่อยได้ตีคนไทยมากนักยกเว้นว่าทำยูทูบเบอร์เพราะว่าตีปุ๊บก็จะเอามาทำเป็นคลิปไงเออสมัยก่อนตอนผมทำช่องใหม่ๆน่ะผมก็ไปตีนะครับอ่า Line Ranger เก้าเก้าเก้าเอาบางคนน่าจะมาทันนะลุงยุทธ <laughs> ก็มีก็มีเคยไปเอ่อเคยไปตีเออลุงยุทธเขามาตีผม อ่าแล้วแบบว่าเขาเล่นบนคอมนะแล้วมัน lag นะแล้วก็มาแพ้ผมผมก็เลยมาทำคลิปนะตอนนั้นผมโดนด่าเยอะเลยนะโอ้แบบว่าโอ้ยเขาโตโหดคอมเขา lag ผมก็เลยแพ้คือเอาทำคอนเทนต์อย่าอย่าไปคิดเยอะนะครับสายยูทูบเบอร์เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ อ่าคือผมก็แบบมีคอนเทนต์เนี่ย plan เป็นอาทิตย์นั่นแหละแต่ว่าบางอันเห็นว่าน่าสนใจก็จะเอามาทำคลิปนะครับอย่างอันเนี้ยผมก็เห็นว่าน่าสนใจนะเพราะว่านายศิลปะถือว่าเป็นตัวอย่างสายฟรีเลยนะครับอ่าสายฟรีในเกมนี้มีเยอะแหละแต่ว่าบางคนอาจจะเลิกเล่นไปแล้วคือต้องเล่นมานานสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะก็ลองดูตัวอย่างได้นะครับ นี่แต่ว่าเขาโหหลายปีอ่ะกว่าจะมาได้ขนาดนี้นะคือกบก็อย่างที่บอกแหละว่าสายฟรีนะครับหากบกันฟรีทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ ruby ที่เก็บสะสมมาอย่างนายศิลปะเนี่ยน่าจะจบลีกที่ Master สองอ่าบางทีก็จะอยู่ Master หนึ่งนะครับก็จะได้ ruby นะครับสองร้อยบ้างสองร้อยยี่สิบ ruby บ้างนะครับก็จะได้ค่อนข้างจะเยอะอ่าแล้วก็ step อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวกาชานะครับเอาไปเปิด Ranger อาจจะมีการแบ่งเปิดบ้างนะครับเปิดไม่ได้ก็หงอยๆไปนะครับแล้วก็เอา ruby เนี่ยไปเปิดเกียร์อ่า step เนี้ยทุกคนต้องเจอนะครับสายฟรีนะเปิดไม่ได้ก็ต้องหงอยไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดได้ก็โชคดีนะแล้วก็กบที่สะสมเอาไว้นะครับก็ปั้น max นี่เห็นไหม อ่าก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับอ่า combo นะครับแร่หนืดมีสามตัวนะครับที่เหลือก็เป็นพวกตัว collabo Ranger อาจจะเนี่ยเกียร์เขาเจ๋งนะเกียร์เขาเป็นแบบเซตรถแร่นะครับมันก็เลยทำให้เหลือแร่เยอะนะไปปล่อยตัวไอโบบินเนี่ยอ่าผมก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะอ่าวันนี้มาแนะนำกันประมาณนี้ครับน้องๆที่อยากจะเป็นสายฟรีนะครับมันทำได้นะก็ถ้าอยากโหดจัดๆจริงๆเลยอะที่เป็นแบบสายฟรีมันต้องเล่นนานหลายปีอยู่เหมือนกันนะอ่าส่วนถ้าเกิดเป็นอ่าเล่นผู้เล่นใหม่ๆนะครับอาจจะโหดได้ในระดับลีกเพชรเนี่ยในระยะเวลาแค่ประมาณสามเดือนสามเดือนใส่ฟรีทำสอง max ได้นะสอง collabo นะครับคือถ้าเกิดโชคดีจัดๆแล้วรู้วิธีการเล่นแล้วโชคดีทั้งเปิด Ranger เปิดเกียร์นะครับแล้วก็เปิดกระดานกบเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันโหดได้นะครับ เทคนิคการเล่นนะครับก็มาดูคลิป ไอ ดี รองของผมก็ได้นะเพราะว่า ไอ ดี สองถึง ไอ ดี หก ผมก็ใส่ฟรีหมดเลยนะอ่าเพียงแต่ว่าก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเนี่ยผมเวลนี่ยังเนี่ยขนาด ไอ ดี หลักผมยังเพิ่ง แอล สิบห้า เองนะถ้าไปเทียบกับคนที่อ่าเขาเล่นมาตั้งแต่แรกๆนะครับโอ้เขาไปไกลเลยนะส่วนผมก็ยังวนๆอยู่แค่นี้นะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าหลักๆเราต้องการที่จะอ่าเปิด Ranger เอามารีวิวนะครับแล้วก็สอนให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นเก่งขึ้นอ่าแล้วก็รู้สึกอยากจะเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะเล่นแล้วสนุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฉบับของผมนะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้ว่าอ่าเทคนิคการเล่นเป็นสายฟรีอ่ะแต่ละคนอาจจะมีการต่างกันนิดนึงเน้นเปิด Ranger ก็ได้นะครับหรือว่าเน้นเปิดเกียร์แล้วจะแบ่งครึ่งๆก็ได้นะแล้วก็รอบที่ไม่ชอบนะครับรอบที่แบบว่าไม่ชอบก็ข้ามได้ไม่ว่ากันนะหรือรอบไหนที่แบบเฮ้ยไม่เก่งเลยอาจจะมี ไม่เปิดจะดีกว่าเอาจริงๆนะบางรอบมันไม่น่าเปิดก็ไม่ไม่น่าเปิดนะครับแต่ของผมเนี่ยมันต้องเปิดเพราะว่าต้องการนำมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่ากลุ่มคนดูของช่องผมเนี่ยก็จะมี มีกว้างอ่ะค่อนข้างจะกว้างคือบางคนเล่นกันใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแบบ Ranger ที่ดีที่สุดคือ Ranger ที่เปิดได้ไงเราก็เลยต้องรีวิวให้เขาดูนะครับว่าตัวที่เขาเปิดได้เนี่ยมันเอาไปใช้งานยังไงได้บ้างนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะก็กราบขออภัยนายเสือป่านะครับเอาคลิปนี้ไปทำเป็นอ่าคลิปลงช่องก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ